เราตามติดเรื่องของน้ำท่วมมาโดยตลอดนะครับทั้งในพื้นที่ภาคอีสานและก็ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างอย่างหลายจังหวัดด้วยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนว่า 10-11 ตุลาคมนี้ดีเปรสชั่นเข้าอีกลูกกระทบจุดไหนเอาให้ชัดกันครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงห้วงเวลาสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมายังไม่ทันจะจางหายนะครับหลังจากที่เตี้ยนหมู่นั้นก็ออกไปแล้วด้วยปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากที่วิเคราะห์กันว่ามันจะเหมือนปี 54 หรือไม่เนี่ยแล้วหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีพายุเข้ามาอีกสัก2ลูกได้ นี่คือประกาศเตือนล่าสุดฉบับที่ 4 ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับออกมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาและก็มีบางช่วงบอกว่าณตอนนี้เนี่ยพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือเนี่ยนะครับแล้วก็เตรียมจะเข้าไปในพื้นที่ของเวียดนามช่วง 10-11 ตุลาคมนี้นี่คือหนังสือเตือนล่าสุดของทางกรมอุตุนิยมวิทยาทีนี้อยากให้ดูต่อครับว่ากราฟิกชิ้นนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าไอ้เจ้าพายุลูกนี้ที่มันจะก่อตัวขึ้นมันไปจุดไหนคุณผู้ชมดูวงกลมตรงขวามือตรงตัวดีนะครับตรงตัวดีนะมันอยู่ในพื้นที่ของทะเลจีนใต้ด้านเหนือนิดหนึ่งนะครับ มันคาดการณ์ว่าน่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนนะช่วง 10-11 ตุลาคมนี้มันมักจะมาจุดตรงนี้นั่นแหละครับและเคลื่อนขึ้นไปด้านบนดูตัวดีนะครับลูกศรสีแดง ตรงนี้มันเป็นพายุดีเปรสชันในพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางณวันนี้มันเกือบไม่เคลื่อนที่เลยแต่ว่ามันมีแนวโน้มคือมันมีพัฒนาการของมันครับมันมีคุณลักษณะของมันต้องดูวันต่อวันแบบนี้ แต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นฝั่งไปที่เวียดนาม คุณผู้ชมนึกภาพตามเวลาขึ้นฝั่งเวียดนามนึกถึงเต้นหมู่เลยครับขึ้นฝั่งเวียดนามเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีสปป.ลาวเพื่อนบ้านของเรา เราในพื้นที่ของด้านขวาบนก็คือพื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือในพื้นที่ด้านภาคเหนือหรือกลางตอนบนเนี่ยก็มักจะได้รับหางเลขไปด้วยเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันดูตัว L นะครับสีเหลืองตรงกลางเนี่ย มันเป็นร่องมรสุมก็จะทำให้เกิดภาวะฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยปานกลางจนถึงหนักเช่นเดียวกันร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางครับตะวันออกแล้วก็กลางแล้วรวมถึงตะวันตกด้วยจากขวาไปซ้ายแบบนี้ ซ้ายมือด้านล่างเห็นไหมครับก็จะมีทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งปวงนี่แหละครับกรมอุตุนิยมวิทยาเขาทำนายไว้แบบนี้ว่า ช่วงระยะเวลาตั้งแต่10 ตุลาคม 64 เป็นต้นไป ทั้งหมดเลยนะครับ3ส่วนที่ผมบอกเนี่ย จะทำให้เกิดภาวะฝนตกหนักทั้งหมดเลยครับทั้งตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาคตะวันออกภาคเหนือภาคกลางตอนบนกลางตอนล่างตะวันตกซ้ายมือด้านล่างภาคใต้แต่ที่หนักๆน่าจะเป็นด้านขวาบนคือพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางและก็เหนือตอนบนด้วย จุดหนึ่งสำคัญตรงนี้ครับนี่คือภาพรวมที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางๆเดือนนี้ และจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับผมลงพื้นที่ไปทำข่าวน้ำท่วมมาทุกวัน ทีมข่าวช่องวันก็ลงพื้นที่ทุกวันเนี่ยอยากจะไล่เลียงให้เห็นภาพแบบนี้อยากจะสรุปสั้นๆให้เห็นภาพว่าณวันนี้จุดหนึ่งเนี่ยภาคกลางตอนล่างๆลงมาเรื่อยๆถ้าเราสตาร์ทเริ่มต้นจากในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทที่เขื่อนเจ้าพระยาที่เห็นเนี่ยเป็นพื้นที่อ่างทอง เราลงไปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อ่างทองที่หนักๆมีทั้งอำเภอวิเศษชัยชาญมีทั้งอำเภอเมืองและก็ป่าโมกที่เราไปมาที่ป่าโมกวันนี้ยังหนักอยู่นะครับ ไอ้พนังดินกั้นน้ำที่แตกที่ป่าโนกเนี่ยตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จเลยน้ำมันไหลเข้ามาจากพื้นที่เจ้าพระยาอ่างทองก็ยังคงหนักอยู่ไปสักพักหนึ่งจุดนี้ครับในพื้นที่ป่าโมกตรงที่เห็นเนี่ยมันเป็นถนนวันนี้ยังไม่ได้ลดลงขนาดนั้นเลยนะครับยังหนักอยู่พอสมควรด้วย ทีนี้ขยับไปดูจากพื้นที่ของอ่างทองเนี่ย ไล่เรียงไปดูพระนครศรีอยุธยาเพิ่งกลับมาเมื่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาไปทุกวันเนี่ย ตอนนี้ยังที่หนักๆก็คือที่บางบานนะครับที่บางบานรับน้ำมาจากป่าโมกอยุธยาครับติดกันเลยครับ น้ำยังท่วมสูงอยู่โดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ติดกันแบบนี้เนี่ยก็จะท่วมอย่างที่เห็นด้วย ดูทีท่าเนี่ยยังทรงๆแล้วยังไม่ลดเพราะฝนตกเกือบทุกวันด้วยชาวบ้านส่งข้อความหลังไมค์มาบอกว่าฝนตกทุกค่ำคืนแบบนี้ทุกเย็นเลยนะครับ ยังหนักพอสมควรรวมไปถึงในพื้นที่ของอำเภอพระนครศรีอยุธยาจุดที่เรือล่มจำได้ไหมครับตรงนั้นก็ยังหนักเพราะว่าแม่น้ำไหลมารวมกันป่าสักกับทางด้านของพระเจ้าพระยาอันนี้วัดบางบานนี่วัดบางบานยังหนักอยู่นะอันนี้น่าจะเป็นวัดจุฬามณีนะครับทีนี้จากอยุธยาผมไล่เรียงไปอีกนิดนึงครับขยับไปทางขวาไปทางสระบุรีกันบ้าง สระบุรีเนี่ยเพิ่งไปเมื่อ2 วันก่อนเนี่ย มีการประกาศเป็นพื้นที่ 11 อำเภอภัยพิบัตินะครับที่หนักๆก็คือที่บ้านหมอณวันนี้ยังหนักอยู่ครับผมสอบถามชาวบ้านหลังจากผ่านไป 48 ชั่วโมงข้างในยังท่วมสูงอย่างที่เห็นครึ่งรั้ว น้ำยังไม่ลดเลยนี่ตลาดใหม่ท่าลานอยู่ด้านใน ชาวบ้านยังคงติดค้างอยู่บางส่วนแต่มีเจ้าหน้าที่พี่ๆปภ.ที่เขาลงพื้นที่ที่โรงรับจำนำอยู่ด้านในครับที่เราผ่านไปจำได้ใช่ไหมครับยังครึ่งหนึ่งอยู่นะน้ำเติมเข้ามาเรื่อยๆจากแม่น้ำป่าสักกับคลองชัยนาทป่าสักรับน้ำสองทาง ทีนี้จุดหนึ่งจากสระบุรีค่อยๆไล่ลงมาครับลงมาที่นนทบุรีเมื่อวานนี้คงจำกันได้ที่ชุมชนมัสยิดท่าอิฐจำได้ไหมครับวันนี้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งบอกว่าไอ้น้ำที่มันขึ้นกลางคืนขึ้นตอนเย็นแล้วลงตอนเช้าเนี่ยวันนี้เปลี่ยนไปหรือยังยังครับ ที่เห็นประมาณสัก4 โมงเศษๆแล้วเดี๋ยวภาพอีกภาพหนึ่งเนี่ยช่วง 5-6 โมงเย็นมันคลาคล่ำไปด้วยน้ำเต็มไปทั้งหมดเลยยังเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ยังต้องรับน้ำแบบนี้เป็นทุนเดิมน้ำทะเลหนุนเข้ามาต่างหาก อันนี้พื้นที่นนทบุรีรวมไปถึงเนี่ยริมฝั่งกรุงเทพมหานครในพื้นที่ของ7 เขตที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับไปอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียว อยากให้จับตาดูทีนี้มันมีความสำคัญตรงนี้ครับว่า เราโฟกัสไปที่ชาวบ้านที่เขาอยู่ริมน้ำตรงนี้ที่ผมลงพื้นที่ไปตรงนี้ และมันเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ฟังว่าเฮ้ย เวลาที่มันมีการน้ำท่วมแบบนี้แล้วน้ำมันออกมาไหลเข้ามาท่วมตลิ่งจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เขาอยากจะได้คันกั้นน้ำไหม อยากจะได้คันกั้นน้ำไม่ต้องมีรอยโหว่ไม่ต้องมีช่องโหว่ไหม มีชาวบ้านเขาฝากฝังเอาไว้แบบนี้รวมไปถึงในยามทุกข์ยากเนี่ยคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันจะไปถึงปี54หรือเปล่าลองฟังจากชาวบ้านในบางช่วงดูครับ
นะพื้นดินน่ะจะอยู่ถึงแถบเนี้ย เนี่ยแถบนี้ที่เรานั่งตรงเนี้ยถึงดินตอนรุ่นพ่อผมรุ่นพี่ผมบอกอ่ะ
อ๋อถึงตรงนี้เลยเหรอฮะ เหรอ อ๋อตลิ่งมันพังใช่ไหม
ใช่น้ำแบบน้ำมันขึ้น
โอ้โห
เรือมันวิ่งไปวิ่งมามันก็เซาะเซาะเข้าไปยันนู่นน่ะ
เราเลยต้องการไอ้ตัวคันกั้นน้ำตรงนี้เนาะ
ใช่ไอ้การตรงเนี้ยก็ทางกรมชลประทานเขา มาสอบถามชาวบ้านแล้วก็ให้พวกกำนันหมู่บ้านก็ถามความคิดเห็นของชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำ
ครับ
ว่าจะอนุมัติกันหรือไม่อนุมัติทาง หมู่บ้านชายน้ำก็อนุมัติกันถึง
มันไม่ได้ท่วมแบบนี้มานานหรือยัง
ก็10 ปีพอดีเลยค่ะที่ว่าปี54บ้านป้าเนอะตรงพี่สาวนั่งหนูพี่สาวนะพี่สาวอยู่นั่นนะพอดีเลยสาดขึ้นมาเลย
เหรอ
น่ะพี่
แสดงว่าช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวนมันรอบนี้ก็คือหนัก
คือหนัก มันก็จะเขาเรียกว่าน้องๆปี54น้อง
ดังนั้นที่ต้องจับตาระยะใกล้สุดคือวันที่10และ11นะครับที่ปีดีเปรสชันน่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่ถึงหรอกปี54อ่ะน้ำไม่ถึงหรอกแต่ความเสียหายมันถึง
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ